สวัสดีค่ะมื้อนี้สิมาบอกถึงน้องฮักแพงวรัญญาพรอีกเช่นเคยนะคะก็ได้ไปเห็นในบ้านฮักเนี่ยนะคะพี่น้องและเห็นหลายๆคอมเมนต์นะคะที่โผล่ขึ้นมาตามคลิปต่างๆ ตามแพลตฟอร์มต่างๆ แต่ก็ได้มี เอฟ ซี ท่านนี้นะคะได้มีการแคปมาลงและพูดถึงน้องฮักแพงวรัญญาพรค่ะทุกคน ซึ่ง เอฟ ซี ท่านนี้บอกว่าน้องไม่เหมาะที่จะออกไปเป็นศิลปินเดี่ยว แต่สิ่งที่น้องเหมาะสมคือสิ่งนี้จริงๆ และอยากให้น้องเดินตามสายทางนี้ไปจนกว่าจะประสบความสำเร็จอย่างเช่นพี่แอนพี่บาสปัทมานันท์อะไรประมาณนี้ ซึ่งก็เป็นการตินะคะติชม แล้วก็การบอกแนวทางนะคะ ก็ถือว่าเป็นคอมเมนต์ที่เป็นกลางมากๆนะคะ เป็นคอมเมนต์ที่เป็นกลางมากๆสำหรับฮักแพงวรัญญาพรนะคะทุกคน เพราะว่ามันมีกระแสตั้งแต่มีแว่วๆนะคะ มีข่าวแว่วๆมาว่าฮักแพงวรัญญาพรเนี่ยค่ะทุกคนจะมีโอกาสได้ไปเป็นศิลปินเดี่ยว ซึ่งก็เป็นกระแสฮือฮาบนโลกโซเชียลมากๆว่า อย่างเธอเนี่ยนะฮักแพงจะสามารถเป็นศิลปินเดี่ยวได้ ตาลองกะไหลแล้วตาเสียงกะแข็งบ่แห้งแล้วเหมาะสมกับการได้เป็นแดนเซอร์กับนักร้อง อยู่นำหมอลำร้องเพลงสองเพลงเท่านั้นแหละนะคะบ่มีสิทธิ์จะได้เป็นนางเอกหรือศิลปินเดี่ยวเลยนะคะก็มีกระแสออกมาหลายเยอะแยะมากมาย แต่สิ่งที่เห็นนี่นะคะก็อยากมาบอกพี่น้องแล้วก็มาแชร์ แล้วอยากถามว่า เอฟ ซี มีความคิดเห็นอย่างไรกับคอมเมนต์นี้ แล้วก็คิดคือกันบอว่าคอมเมนต์เนี่ยถือว่าเป็นคอมเมนต์ที่ติติงชมน้องได้ดีมากๆเลยนะคะก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะได้เอามาลงห้างบ้านฮักน้องฮักแพง เพิ่นให้แคปชั่นนะคะสิอ่านแคปชั่นให้ฟังก่อนเนาะ เอฟ ซี ท่านนี้บอกว่าขออนุญาตแชร์ความคิดเห็นของท่านนี้ ขอชื่นชมท่านนี้นะครับ ว่าการที่จะคอมเมนต์ต้องแบบนี้อ่าเป็นการยกตัวอย่างคอมเมนต์ที่ดีไม่เป็นการเบียดเบียนใครก็แล้วแต่ในแวดวงนะคะ หนึ่ง เสนอแนะนำชมอย่างไรให้เหมาะสมและสร้างสรรค์ สอง เสนอแนะนำติชมอย่างไรให้เป็นไม่เป็นการกดดันบั่นทอนศิลปิน สาม เสนอแนะนำติชมอย่างไรที่ไม่ใช่เป็นการก้าวล้วงอ่ะก้าวก้าวล้วงศิลปินผู้บริหาร แล้วก็แฮชแท็กเป็นการคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์เยี่ยม แล้วก็แฮชแท็กคำว่าน่าจะควรจะจะต้องให้ทำควรจะแล้วก็เพื่อโปรดทราบเพื่อพิจารณาเพื่อโปรดสั่งการคำเหล่านี้ความหมายมันต่างกันนะครับอ่าก็ประมาณว่าคำติคำชมคำสั่งคำสอนอะไรมันต่างกันออกไป อยากให้ทุกคนที่มาคอมเมนต์ติเตือนน้องคอมเมนต์ด้วยถ้อยคำที่ถูกต้อง แล้วก็ไปตามบริบทต่างๆที่เหมาะสมนั่นเองนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการบั่นทอนศิลปิน หรือบั่นทอนผู้บริหารบั่นทอน เอฟ ซี นั่นเองค่ะ เพราะว่าคอมเมนต์ท่านนี้นะคะได้คอมเมนต์อ่าเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะคะ มันมัวเนาะมันไม่โฟกัสจะอ่านให้ฟังคอมเมนต์ก็คือมาคอมเมนต์บอกว่า ความคิดเห็นจากใจคนเบิงหมอลำนะครับ อ่า จากใจคนดูหมอลำ น้องฮักแพงเหมาะที่จะเดินตามต้นแบบสายนางเอกหมอลำ มากกว่าการเป็นศิลปินแบบเดี่ยวๆ ควรหัดร้องเล่นเต้นรำ สั่งสมประสบการณ์ไต่เต้าไปเรื่อยๆ จนถึงเวลาที่เหมาะสม ตามตัวอย่างของนางเอกหลายๆคน อาทิเช่นนะคะ เป็นการยกตัวอย่างนะคะ ไม่ใช่การเปรียบเทียบ พี่ก้อยนะคะ พี่บาส ปัทมนันท์ พี่ก้อยชลินี พี่ยูริ ปฐมบันเทิงศิลป์ หรือพี่แต้วสุกัญญา ระเบียบวาทศิลป์ หรือว่าพี่แอนอรดีนะคะ ใจเกินร้อยเนาะ หรือแอนอรดีแบนด์ ซึ่งนางเอกเหล่านี้อาศัยสั่งสมความสามารถประสบการณ์บนเวที จึงยืนหนึ่งในวงการได้ครับ อันนี้ถูกต้องมากๆเลยนะคะ ขอพูดถึงก่อนนะคะ สำหรับทุกคนที่กล่าวมานี้สาวเนยรู้จักแทบทุกคน ก็เห็นว่าทุกคนประสบความสำเร็จในสายทางหมอลำ ไม่จำเป็นต้องออกไปเป็นศิลปินเดี่ยว นางเอกนะคะ ก็คือนางเอก ทุกคนที่พูดมาก็คือตัวชูวงของแทบทุกวง ไม่ว่าจะเป็นพี่บาส พี่ยูริ พี่แต้ว พี่แอนอรดีนะคะ หรือว่าพี่ก้อย เป็นนางเอกชูวงที่ไต่เต้ามาจากแดนเซอร์ ไต่เต้ามาจากนักร้องงานวัด นักร้องอะไรก็แล้วแต่ กว่าจะมีวันนี้ใช้ระยะเวลามากกว่า สิบ ปีแทบทุกคนนะคะ ไม่มีใครที่จะเข้ามาแล้วดังเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง ผู้บริหารเขาต้องดูความสามารถนะคะ หรือว่าอนาคตถ้าน้องจะไปอยู่วงไหน ถ้าน้องหมดสัญญากับวงนี้ น้องจะไปอยู่วงไหน สิ่งที่ผู้บริหารวงข้างหน้าภายหน้าอนาคตจะรับฟังก็คือ ดูก่อนว่าเด็กคนนี้พัฒนาการดีไหม อยู่วงเก่าเป็นยังไง มีความสามารถไหม มีความสามารถในการร้องเล่นเต้นรำไหม ความสามารถที่จะมารับบทเป็นนางเอกได้ไหมนะคะ ยังไงก็ต้องรอดู เพราะว่าศาสตร์ศิลป์ของน้องฮักแพงเนี่ย ถามว่าศิลปินเดี่ยวใน อ่า ความรู้สึกสาวเนยเองน้องอาจจะเป็นได้ แต่ต้องรอน้องอายุ ยี่สิบ อัพ นะคะทุกคน ยี่สิบ อัพ น้องอาจจะเป็นศิลปินเดี่ยวได้ แต่ในตอนนี้น้องสั่งสมประสบการณ์ในการเป็นหมอลำไปก่อนเนาะ ในการอยู่กับวงหมอลำ การลำ การร้อง การลำกลอน ลำเรื่อง ลำเพลินไปก่อนนะคะ อนาคตจะเป็นยังไงก็แล้วแต่น้องจะตัดสินใจนะคะ เพราะว่าก็เหมือนยกตัวอย่างนะคะพี่น้อง แต่บางคนเรียนครูมายังบ่ได้เป็นครูเด้ บางคนเรียนจบตำรวจจบทหารมาก็บ่ได้เป็นทหารเป็นครูเด้ อ่ะ เหมือนน้องเนี่ย เปิดขึ้นมาอยู่แวดวงหมอลำ อนาคตน้องอาจจะพลิกผันไปเป็นแอร์ ไปเป็นหมออัน ไปเป็นตำรวจทหาร เป็นครู เป็นพิธีกรพิธีกร เป็นดารา เป็นอิหยังก็ตามแต่แล้วแต่น้อง เป็นเน็ตไอดอลก็แล้วแต่น้องนะคะ แต่ว่าตอนนี้ปัจจุบันนี้ถือว่าน้องเฮ็ดได้ดีที่สุดแล้วสำหรับเด็กคนหนึ่งสิเฮ็ดได้ แล้วก็ถือว่าคอมเมนต์นี้เป็นคอมเมนต์ที่ดีมากๆจากที่สาวเนยอ่านมา ไม่อยากให้ไปคอมเมนต์ว่าไม่ชอบ บ่คือ เศร้าเศร้าเศร้าเต้นเศร้าร้อง หน้าแบบนี้ได้รับเป็นศิลปินเดี่ยวจะเป็นได้ยังไง ทำอะไรก็ไม่เป็น เพิ่งเข้ามาจะเอาไปเป็นศิลปินเดี่ยวได้ยังไง เต้นก็บ่คือ ร้องก็บ่คือ อิหยังก็บ่คือ อย่าไปพูดแบบนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่ผู้ใดคันได้ยิน ผู้ใดคันได้ยินก็บ่พอใจแน่นอนแหละ อ่า คันสมมุติเจ้าถือว่าเนาะ เอ้ย ซะแม่นดำแท้ ซะแม่นอ้วนแท้ ซะแม่นเตี้ย ซะแม่นสูงแท้ ซะแม่นจ่อยแท้ ความรู้สึกเราก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกันนะ คือทุกคนน่ะมีความสามารถมีบริบทที่แตกต่างกันออกไป อยากให้แยกแยะทุกๆประเด็นนะคะ แล้วก็บ่อยากให้มีมาดราม่าใส่น้องหลาย เว้าตรงๆ เฮ็ดคลิปน้องแรกๆนะก็บ่ได้ว่าเฮ็ดคลิปญ้อนว่าเหลือโตนเดะ เฮ็ดคลิปญ้อนว่า โอ้ เด็กคนนี้ดูมีกระแสดีเนาะ มีไอ้ทำไมความสามารถนางก็เยอะนะ ทำไมไม่ค่อยมีคนทำข่าวนางเลย อ่ะ มาเฮ็ดตั้งแต่แรกๆนะ พอมาเฮ็ดแล้วก็รู้สึกว่า อ้าว โดนดราม่าเยอะขนาดนี้เลยหรือ เพราะว่าปกติแล้วบ่ค่อยไปอ่านคอมเมนต์นั่นช่องผู้ใดดอก หาอ่านแต่คอมเมนต์นำคลิป พอได้มาอ่านคอมเมนต์ช่องเจ้าของแล้วก็เห็นแล้วว่า เออ คือเพิ่นว่าอีหลีเด็กน้อยผู้นี้นี่ถูกดราม่าหลายอีหลี ก็ยังงงว่าเป็นหยังคือถูกดราม่าคักแท้นะคะ จนทุกวันนี้ทำคลิปเพราะความสงสารน้องไปแล้ว ทำคลิปเพราะความแบบน้องควรจะมีสักหนึ่งทางที่ออกมาพูดถึงน้องบ้าง พูดถึงในแง่ดีๆของน้องบ้างนะคะ อะไรไม่ดีก็อดีตไปนะคะ พูดอนาคตที่มันดี พูดปัจจุบันที่มันดีดีกว่านะคะ ก็ถือว่าอยากให้หลายๆคนเปิดใจมากกว่านี้ สำหรับคนที่ยังบ่เปิดใจให้ฮักแพงวรัญญาพรเด็กน้อยชาวร้อยเอ็ดคนนี้นะคะ ที่มีความสามารถนะคะ ตั้งแต่ปสาม ปสี่เนาะ แต่ปสี่ที่ไปหาประกวดนำรายการต่างๆนานานะคะ ถือว่ามีความสามารถ มีความไต่เต้าอยากออกมาเป็นศิลปินอีหลี จั่งใดก็ขอให้น้องประสบความสำเร็จในสายทางนี้ แล้วก็ขอให้น้องนะสู้ต่อไปในบริบทคำว่าฮักแพงนะคะ แล้วก็อย่าบ่อยากให้ออกมาตัดพ้ออิหยังหลาย เพราะว่าเข้าใจว่าโดนมาเยอะ แต่ว่าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ยังไงก็รักแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องฮักแพงอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว ยังไงก็ขอให้น้องผ่านพ้นไปด้วยดี ส่งกำลังใจให้น้องแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้สาวน้อยอีสานคาบข่าวนะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ